สองยามภูมิใจเสนอ นวนิยายชีวิตยิ่งใหญ่ของปรมาจารย์แห่งการประพันธ์ แม่อนง แผ่นดินของเรา ภาคกลาง ตอนที่สิบสอง แสงแดดอ่อนตอนเช้าส่องลอดช่องหน้าต่างกระจกสี่บานนั้นเข้ามาในห้องต้องที่นอนหมอนแพรและดวงหน้าของหญิงสาวผู้ยังหลับพริ้มอยู่ท่ามกลางกองผมที่แผ่กระจายจนแลดูเป็นสีกุหลาบสดไปหมดทั้งเตียง ความอบอุ่นของมันทำให้ดวงหน้านั้นเรื่อหนักขึ้นไม่ใช่ด้วยสีของกระจกอย่างเดียวหากด้วยสายเลือดซึ่งซ่านขึ้นมาจากความรู้สึกของผู้ที่อยู่ในภวังค์อย่างเป็นสุข สายสวรรค์ไม่คิดว่าหล่อนจะได้เคยเห็นดวงหน้าเช่นนั้นของน้องสาวบ่อยนักนอกจากระหว่างอยู่ในวัยเด็กด้วยกันเพราะฉะนั้นจึงอดชะงักอ้อยอิงอยู่ครู่หนึ่งไม่ได้ก่อนที่จะเอื้อมมือไปปลุกหล่อนพิจดูคิ้วที่ดกขนตาที่งอนจมูกที่เชิดและปากที่เต็มแล้วก็ถอนใจ เปล่าเลยหล่อนไม่เคยเห็นหน้านั้นมาจากไหนแม้จะเคยตื่นก่อนและมองดูน้องสาวในสภาพเดียวกันนี้มาแล้วก็ห่างไกลกันราวฟ้ากับดินภักคินีไม่ใช่เด็กๆที่ไร้เดียงสาอีกต่อไปใบหน้านั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกอันอ่อนไหวแม้ในขณะที่ปราศจากความรู้สึกเต็มไปด้วยอาการตื่นอยู่เต็มตัวแม้ในเวลาหลับนี่เป็นภักคินีที่ชีวิตสมรสได้เปลี่ยนแปลงไปจากภาวะเดิมทุกอย่างหญิงสาวคิดนึกถึงอนาคตอันปราศจากอนาคตของตนเองแล้วก็รีบปัดไปให้พ้นหล่อนจับแขนน้องสาวเขย่าเบาๆ ภักคินีขยับตัวพลิกนิดนึงขนตากระพริบทีก่อนที่หนังตาจะเปิดขึ้นและอ้าปากหาวยิ้มรับในตาซึ่งเต็มไปด้วยความเอ็นดูของพี่สาวอย่างชื่นบาน พักนอนเสียเพลินเที่ยวหล่อนบอกจ้าตะวันโด่งพระกลับจากบิณฑบาตแล้วสายสวรรค์ว่าไหนนัดกับพี่ใหญ่จะไปตลาดเก่าแต่ตอนไก่โฮ ภักคินีผุดลุกขึ้นนั่งทันทีเมื่อได้ฟังประโยคนั้นหรือคะตายจริงพี่ใหญ่ว่าตาย พี่ใหญ่ต่างหากล่ะไม่ให้ฉันปลุกลุกไปอาบน้ำล้างหน้าเธอเดี๋ยวจะได้ฉันป่านเนี้ยพี่ใหญ่คงสั่งการในครัวเสร็จแล้วละกระมังแต่นั่นปากไปถูกใครชกมา สีหน้าของภักคินีไม่ได้เปลี่ยนในตาของหล่อนยังคงเต็มไปด้วยประกายหัวเราะเพียงแต่รู้สึกร้อนเผาที่หน้าผากและขมับเท่านั้นขณะที่ยกมือขึ้นลูบริมฝีปากอันช้ำ จูบประตูรถเขาเต็มที่ค่ะเมื่อนเรนหักหลบรถที่สวนกันก่อนออกจากบ้านหม่อมอ่อนได้นิดเดียวยังก็โดนหมัดหรือถูกอะไรกัดแน่พี่สาวว่าเมื่อคืนนี้ไปถูกใจอะไรเสือเฒ่านั่นเขาล่ะถึงได้ปาเข้าไปจนดึกเห็นพี่ใหญ่ว่ากลับเกือบตีสอง ก็เล่นคุณอากับพักและก็ทุ่งวัวแล่นเท่านั้นภักคินีหัวเราะรู้สึกตัวดีว่าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของหล่อนเลยเหมือนเสียงใครอีกคนหนึ่งซึ่งหล่อนเพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรก ท่านอยากรู้ไปเสียทุกอย่างว่าเราอยู่กันยังไงกินยังไงดินฟ้าอากาศสารพัดแต่พักคิดว่าในบรรดาพวกผู้ใหญ่ด้วยกันไม่มีใครรู้เรื่องของท่านหญิงกับคุณอาดีเท่าท่าน สายสวรรค์เอียงคออ้อมีเรื่องท่านหญิงอยู่ในนั้นด้วยลองใจพักและกระมัง ก็เห็นจะไม่มีเจตนาถึงเพียงนั้นพักเล่าให้ท่านฟังละเอียดแล้วว่าพักรู้เรื่องเก่าของคุณอาดีก่อนที่เราจะแต่งงานกันท่านเป็นคนเปิดเผยช่างคุยและก็ฝานผ่าซากเท่านั้นเอง โชคดีของพักพี่สาวนั่งลงบนขอบเตียงตามความตั้งใจหล่อนหมายถึงความสัมพันธ์อันสนิทสนมที่ท่านสุภาพสตรีชราให้แก่ภักคินีภายในเวลาอันรวดเร็วแต่ประโยคนั้นเองเรียกสายเลือดขึ้นมาปรากฏอยู่ในแก้มทั้งสองของน้องสาวเป็นจุดๆหล่อนลุกไปที่โต๊ะเครื่องแป้งหยิบหวีและแปรงก่อนที่จะไปห้องน้ำ แม้ไม่กล้าที่จะเงยหน้าขึ้นชำเลืองไปที่กระจกด้วยเกรงจะเจอสายตาพี่สาวเข้าหล่อนก็อดสัมผัสริมฝีปากคู่นั้นด้วยมืออีกครั้งไม่ได้รู้สึกใจแกว่งและตัวเบาขณะที่เดินผ่านหน้าสายสวรรค์ไป จนกระทั่งถึงห้องน้ำปิดประตูใส่กลอนและเปลื้องเครื่องแต่งกายจึงระบายลมหายใจออกมาได้โดยความโล่งอก กระจกเงาบานใหญ่ซึ่งแขวนอยู่ที่ข้างฝาตรงหน้าบอกให้หล่อนทราบว่าสายสวรรค์ไม่ได้พูดด้วยอุปทานหรือเกินเลยไปจากความจริงริมฝีปากคู่นั้นยังช้ำจนเห็นชัดห่อเลือดเหมือนถูกอะไรกัดหรือแมลงพิษต่อยหล่อนเดินเข้าไปพิจารณาดูจนใกล้ในขณะนั้นเองจึงสังเกตเห็นได้ด้วยความรู้สึกอันว่าวิวเมื่อสายตาชำเลืองเห็นรอยเขียวๆอันเกิดจากแรงมือของนเรนปรากฏอยู่ที่ต้นแขนทั้งคู่ ในตาของหล่อนจับอยู่ที่ริมฝีปากซึ่งชอกช้ำและลำแขนที่เขียวคู่นั้นแต่ภาพที่ภักคินีมองเห็นในปัจจุบันไม่ใช่ร่างอันเปลือยเปล่าขาวโพลนของหญิงคนหนึ่งซึ่งหล่อนเคยรู้จักมิใช่ภักคินีคนที่ใครๆเข้าใจหากเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งไม่อยู่ในอำนาจของผู้ใดและสิ่งใด นอกจากใจตัวเองผู้หญิงซึ่งทั้งเด็กและผู้ใหญ่ในเวลาเดียวกันกึ่งมนุษย์กึ่งวิญญาณเป็นลักษณะและที่ระลึกถึงอดีตซึ่งกลับชาติมามีชีวิตสำหรับจะอยู่ต่อไปในอนาคต ถ้าไม่เพราะแสงเดือนกับเสียงเพลงนั่นหล่อนคิดพล่านอยู่ในใจยกมือซึ่งผาบเผาขึ้นลูบริมฝีปากที่พิรุธอีกแล้วหน้าก็กลับแดงก่ำไป เปล่าเลยมันไม่ใช่เพราะแสงเดือนหรือเสียงเพลงดึกดำบรรพ์จากพิณพาทย์วงนั้นอย่างเดียวภัคคินีรู้ดีว่าสิ่งแวดล้อมที่กลางสวนดอกไม้ของหม่อมอ่อนเป็นเพียงส่วนประกอบเท่านั้นหล่อนรู้ดีอย่างที่ได้สารภาพแก่เขาออกไปท่ามกลางพายุร้ายของอารมณ์และความรู้สึกซึ่งปั่นป่วนเพราะหมดความเหนี่ยวรั้งระหว่างอยู่ในอ้อมกอดและการจูบอันดุเดือดของเขาภายในกระท่อมน้อยกลางสวนเปลี่ยวว่าเรื่องทั้งหลายแหล่เริ่มต้นมาแต่ไหน ดิฉันรู้ดีว่ามีนเรนอยู่ในโลกนี้ก่อนที่เราจะได้พบกันก่อนที่ดิฉันจะได้ยินชื่อด้วยซ้ำไป หล่อนพึมพำด้วยเสียงกระเส่าสั่น ดิฉันรู้ดีว่าเราเป็นของกันและกันเพียงแต่บอกไม่ถูกเท่านั้นว่าอะไรทำให้มั่นใจเหลือเกินบอกไม่ถูกหรอกค่ะว่าสัญชาตญาณหรือจิตวิถีอันใดทำให้ผู้หญิงเราเข้าใจไปอย่างนั้น แต่ผู้หญิงทุกคนก็รู้ได้ทันทีที่พบเขาว่านั่นคือเนื้อคู่ของเราเหมือนรู้จักกันมาชั่วนาตาปีความรู้สึกอย่างเดียวกันนี้เกิดขึ้นแก่ดิฉันเมื่อเราแรกพบกันที่เนินสามเสียมวันนั้น และนเรนด้วยการจูบซึ่งเหมือนจะเด็ดความรู้สึกผิดชอบใดๆที่เหลือติดอยู่ในกายของหล่อนเป็นรางวัลก็ตอบด้วยเสียงเช่นเดียวกัน ถึงผมก็เหมือนกันเขาถอนใจพร้อมๆกับถอนจูบในชีวิตของผมอาจจะเต็มไปด้วยสิ่งที่คนอื่นเห็นว่าเหลวไหลผู้หญิงหลายคนอาจจะผ่านชีวิตและมือผมไปแต่ไม่เคยจะมีใครจริงจังสำหรับความรู้สึกของผมเหมือนภาพของคุณในวันนั้นกากันอิสระเป็นตัวของตัวยืนอยู่กลางแสงแดดเหมือนนางไม้ที่ก้าวออกมาจากเชิงเขาแต่แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเราได้กรรมสิทธิ์ของกันและกันเกิดมาเพื่อกันและกันจนกระทั่งผมผมได้ดื่มเลือดของคุณ ภัคคินียกมือขึ้นปิดหน้าเมื่อคิดถึงตรงนี้อนิจจาในชีวิตของหล่อนไม่เคยจะหลีกเลี่ยงโลหิตพ้นโลหิตที่ธำรงได้เสียให้แก่หล่อนไปในการช่วยชีวิตหล่อนไว้จากเขี้ยวหมูป่าตัวนั้นและโลหิตของหล่อนที่เสียให้แก่นเรนเพื่อช่วยชีวิตหล่อนไว้เช่นเดียวกัน ฉันจะแก้ตัวแก่เขาอย่างไรถ้าพี่ใหญ่พี่อึ่งคุณพ่อคุณแม่หรือใครๆสงสัยภัคคินีคิดด้วยความว้าวุ่นต่อไปขณะที่เปิดก๊อกน้ำและสัมผัสกับฝอยฝนจากฝักบัวเหนือศีรษะ ความเย็นของมันค่อยทำให้ความคิดพลุ่งพล่านค่อยเป็นปกติมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยความรู้สึกอันแจ่มใส ความหวาดกลัวต่างๆอันตรธานไป ได้คิดเป็นครั้งแรกว่าอุปทานอาจทำให้คนเราอ่อนปวกเปียกไปเพียงใด ฉันคิดมากไปเองหล่อนคิดไม่มีใครเขาจะสงสัยไม่มีใครเขาจะระแวงเว้นแต่ตัวเราจะแสดงพิรุธออกไปเท่านั้น หล่อนหันหน้าไปตรงกระจกบานใหญ่เต็มตัวแล้วก็หัวเราะกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งเพิ่งตื่นจากโลกของความฝันมาสู่โลกของความจริงผู้หญิงซึ่งบรรลุสิ่งที่ตนปรารถนาแม้ว่ามันจะเหยียบย่ำไปบนหัวใจของอีกหลายคนที่ตนรัก เดี๋ยวนี้ฉันรู้สึกแล้วว่าความรักจริงเป็นอย่างไรภัคคินีคิดต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างที่แล้วมาล้วนแต่อุปทานทั้งนั้นเรื่องอื่นๆไม่สำคัญคนอื่นๆก็ไม่สำคัญเช่นเดียวกันนเรนว่าอย่างนี้และบางทีมันก็อาจจะจริงของเขา ที่นี่เป็นโลกของเราของคุณและผมซึ่งไม่มีใครหรืออะไรจะมาทำลายได้ นเรนบอกหล่อนตอนออกจากกระท่อมหลังนั้นเราจะพบกันอีกเสาร์นี้เสาร์หน้าและทุกเสาร์ต่อไป ไม่มีใครเคยเฉลียวใจหรือเอ่ยขึ้นเลยถึงอุปสรรคซึ่งจะมาถึงข้างหน้า กำหนดวันสมรสของนเรนที่ใกล้เข้ามาและเวลากลับทุ่งวัวแล่นของภัคคินีพร้อมกับธำรงหลังจากนั้นหล่อนและเขาอยู่เพื่อปัจจุบันโดยไม่ได้พะวงถึงอดีตและอนาคต น้ำทุกๆหยดที่หลั่งรดลงเหนือกายนำความแช่มชื่นและสดใสมาสู่หญิงสาวเป็นลำดับ เมื่อสางผมเช็ดตัวเสร็จเปิดประตูก้าวออกมาจากห้องนั้นหล่อนก็กลับเป็นภัคคินีผู้เต็มไปด้วยความมั่นใจพร้อมที่จะเผชิญกับโลกและชีวิตไม่ว่าจะดีหรือร้ายอันจะพึงมีมาข้างหน้า หญิงสาวแต่งตัวอย่างแช่มช้าทาปากอย่างระมัดระวังเป็นครั้งแรกนับแต่ขึ้นมาจากทุ่งวัวแล่นเพื่อกลบเกลื่อนรอยพิรุธหล่อนตบฝุ่นที่แขนทั้งสองจนรอยช้ำที่เหลืออยู่เลือนหายไปด้วยการแทรกซึมของแป้งครั้นแล้วก็ลงไปที่ห้องกินข้าว เปล่าเลยสายตาทุกคู่ไม่ได้หันมารวมอยู่ที่หล่อนเป็นจุดเดียวอย่างภัคคินีหวาดหวั่น คุณพ่อเพียงแต่หันมายิ้มรับขณะที่ทักและชี้เก้าอี้ให้หล่อนนั่ง คุณแม่ตั้งหน้าตั้งตาอยู่กับการตักข้าวใส่จานส่งให้สายสวรรค์แจก อัชราก็วุ่นอยู่กับการรินน้ำใส่แก้ว ไม่มีสิ่งใดผิดปกติไปจากเวลากินอาหารเช้าทุกวันแม้สายสวรรค์ผู้เป็นสาเหตุให้หล่อนระแวงและเริ่มระวังภายหลังจากวาจาสองสามประโยคในห้องนอนแล้วก็ดูปราศจากความสนใจ ฉันคิดมากไปเองภัคคินีคิด ยังไม่คลายความระมัดระวังตัวในชีวิตของหล่อนไม่เคยได้สำนึกเลยว่าการเผชิญหน้ากับคุณพ่อคุณแม่และพี่สาวทั้งสองจะเต็มไปด้วยความอึดอัดเท่ากับเช้าวันนั้น ใจของฉันต่างหากที่ควรกลัวกว่าสิ่งใดหล่อนคิดต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่หล่อนทั้งนั้นถ้าสามารถคุมสติให้มั่นคงได้เหตุการณ์ทั้งหลายแหล่ที่ผ่านมาแล้วเมื่อคืนก็คงเป็นความลับอยู่โดยเฉพาะนเรนกับหล่อนแต่มันลำบากยากใจอะไรเช่นนั้นในการที่คนเราจะต้องเผชิญกับตัวของตัวเอง ภัคคินีบอกได้ว่าหล่อนไม่เสียใจหรือฝืนความรู้สึกผิดชอบในเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วหล่อนไม่ได้หมกมุ่นครุ่นคิดด้วยความโศกเศร้าอีกต่อไปว่าในการเปิดหัวใจให้แก่นเรนและความปรารถนาชั่วชีวิตเช่นนั้นจะเป็นการนำผลต่อเนื่องซึ่งผู้หญิงอื่นเกือบทุกคนพยายามหลีกเลี่ยงมาสู่หล่อนจากสโมสรและสังคมที่อยู่ร่วมจากมิตรสหายที่อยู่ห่างและใกล้ชิดหล่อนไม่ได้หวาดเกรงที่จะถูกคาดหน้าตราชื่อว่าเป็นผู้หญิงชั่วนอกใจผัวคบชู้ผู้ทำลายตระกูลเป็นที่รังเกียจสะอิดสะเอียนแก่ครอบครัวที่ดีทั่วไป ผู้หญิงอย่างภัคคินีครั้งหนึ่งลงได้ทุ่มตัวให้กับความรักและความปรารถนาแล้วหล่อนมอบให้โดยสิ้นเชิงทั้งร่างกายทั้งจิตใจและเกียรติยศอย่างเดียวที่หล่อนไม่สามารถปัดไปให้พ้นจากความรู้สึกผิดชอบได้อยู่ที่ดวงหน้าซึ่งเต็มไปด้วยความปวดร้าวแสลงใจของคนทุกคนที่หล่อนเคยรัก คุณพ่อคุณแม่อัชราสายสวรรค์และธำรงเมื่อความลับทลายออกมาอย่างที่มันจะต้องปรากฏขึ้นสักวันหนึ่งไม่ช้าก็เร็ว หญิงสาวรู้สึกเสียวปราบเข้าหัวใจเหมือนจะหลับตาเลยเห็นภาพเหล่านั้นล่วงหน้าหล่อนสามารถที่จะทนรับทุกทรมานใดๆได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะใหญ่ยิ่งมหึมาเหลือบากกว่าแรงเพียงใดก็ตามนอกจากความหม่นหมองปวดร้าวบนใบหน้าเหล่านั้น ชั่วขณะหนึ่งมือที่ถือช้อนส้อมสั่นไม่กล้าเงยหน้าและสบตาใครแต่ชั่วอึดใจเดียวก็สามารถบังคับสติกิริยาได้ลงมือกินอาหารต่อไปเป็นปกติ กว่าจะถึงเวลานั้นฉันและนเรนก็คงจะมีเวลาพอที่จะคิดหาทางออกหล่อนคิดก่อนที่จะถึงเวลานั้นไม่มีวิธีอื่นใดที่หล่อนจะเลือกได้นอกจากปล่อยตัวให้กับปัจจุบันอดีตมีแต่จะก่อให้เกิดความลังเลและอนาคตก็เต็มไปด้วยความมืดมน จนกระทั่งบัดนี้ยังไม่มีข่าวจากธำรงว่าเขาจะขึ้นมาเมื่อไหร่ขณะที่การสมรสของอัชราใกล้เข้ามาทุกวันเต็มไปด้วยความคาดหมายว่าเขาอาจจะปรากฏขึ้นที่จิรเวชเมื่อไรก็ได้ ความคิดนั้นสั่นสะเทือนภัคคินีให้หวั่นไหวไปอีกครั้งหนึ่งขณะเมื่อกลับขึ้นไปสู่ห้องนอนหล่อนจะเผชิญหน้าสบตาและอยู่ในอ้อมอกของเขาต่อไปด้วยความรู้สึกอันแจ่มใสอย่างไรอีกได้ภายหลังที่เหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นแล้วหล่อนอาจจะทรยศต่อความรักของเขาถ้าความรักอันยิ่งใหญ่ครั้งเดียวในชีวิตของหล่อนถูกประณามเช่นนั้นแต่การครองชีพกับเขาต่อไปด้วยการหลอกลวงเป็นสิ่งสุดวิสัยที่หล่อนจะทำได้ บ่ายวันเสาร์ต่อมาเมื่อลอบออกไปพบกับชู้รักที่กระท่อมน้อยริมคลองอันสงัดเงียบและเยือกเย็นนั่นเองภัคคินีเอ่ยขึ้นเป็นครั้งแรกถึงปัญหาเหล่านี้และทันทีที่หล่อนจับเรื่องนั้นทั้งสองก็ตื่นจากฝันมาเผชิญกับความจริงอันเต็มไปด้วยความโหดร้ายทารุณ หน้าของนเรนเคร่งเส้นโลหิตที่ขมับโปนขณะที่จับไหล่ทั้งสองของหล่อนไว้เหยียดแขนห่างออกไปเพื่อพิจารณาใบหน้าให้ถนัด ผมคิดว่าเป็นที่เข้าใจกันแล้วในเรื่องนั้นเสียงของเขาสั่นนิดๆในตากระพริบที ผมคิดว่าครั้งหนึ่งเมื่อเราเป็นของกันและกันเราจะเป็นตลอดไปไม่ว่าร้ายหรือดีทุกข์หรือสุขชั่วฟ้าดินสลายผมคิดว่าคุณพักจะเข้าใจอย่างที่ผมเข้าใจว่าอวสานกันแล้วสำหรับชีวิตเก่าเพื่อที่เราจะได้ตั้งต้นชีวิตใหม่ ภัคคินีแลสบตาเขาอย่างงงๆหมายความว่ากะไรคะนเรนหมายความว่าผมก็เช่นเดียวกันกับคุณทนอยู่ในชีวิตที่หลอกลวงไม่ได้ ชายหนุ่มตอบด้วยเสียงห้าวๆ พูดง่ายๆเราจะพากันไปที่จากที่นี่ไปสู่ที่ที่โลกจะเป็นของเราโดยเฉพาะพ้นจากเสียงของคนปากเปราะพ้นจากสิ่งที่แสลงตาแสลงใจ แม้จะเป็นสิ่งที่หล่อนคาดหมายล่วงหน้าไว้แล้วว่ามันจะมาลงเอยรูปนั้น เมื่อถึงเวลาเข้าจริงภัคคินีก็อดตื่นตระหนกตกใจไม่ได้ ชั่วขณะหนึ่งหล่อนหลบสายตาเขาพึมพำเหมือนจะปรารภกับตัวเอง เราไม่มีวันจะหนีพ้นจากตัวเราเอง มือทั้งสองของเขาที่กุมไหล่หล่อนอยู่บีบแน่นเข้าในตาทั้งคู่จ้องดูหน้าหล่อนเขม็ง อ๋อเราไม่มีวันจะหนีพ้นเว้นไว้แต่คุณพักจะกล้าพอเสียงของนเรนเยาะเยาะสิ่งที่คนเราก่อขึ้นคนเราจะต้องเผชิญกับมันต่อไป ดิฉันกล้าพอเสมอที่จะเผชิญกับอะไรต่ออะไร ภัคคินีตอบงั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรอีกอารมณ์ที่ขุ่นขึ้นมาแวบหนึ่งในน้ำเสียงของเขาหายไปชายหนุ่มกอดหล่อนเข้าแนบอกพึมพำเหมือนอธิบายโจทย์เลขให้เด็กนักเรียนฟังแทนที่จะเป็นการปลอบโยน ผมรู้ตัวดีว่ามันหมายถึงอะไรในการตัดสินใจของเราครั้งนี้มันหมายถึงการสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยรักเคยบูชามันหมายถึงการจากคนที่เราชอบชีวิตที่เราชินเกียรติยศชื่อเสียงชั่วชีวิตเพื่อแลกกับความรักของเราผมรู้ตัวดีว่าด้วยการตัดสินใจคราวนี้คุณพักกับผมเท่ากับตัดสายใยเส้นสุดท้ายที่ผูกพันเราไว้กับสังคมมนุษย์ขนบประเพณีและทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์เชิดชูบูชาว่าเป็นคุณงามความดี บางทีเมื่อเราตายไปแล้วทุกคนที่อยู่ข้างหลังก็อาจจะยกย่องหรือสาปแช่งตามแต่ทัศนะของคนเราที่มีต่อความรักมันอาจจะเป็นการพรากจากสิ่งที่คนเราเสียสละและก็สลัดตัดรอนได้ค่อนข้างยากอยู่สักหน่อยแต่ผมก็พร้อมแล้วนับแต่วินาทีแรกที่ปลงใจรักคุณคุณล่ะภัคคินี ดิฉัน หญิงสาวซุกหน้าเข้ากับซอกอกของเขาปล่อยให้วาจาที่กล่าวต่ออู้อี้หายไปในความอบอุ่นของหัวใจที่เต้นระทึกอยู่ต่อหน้านเรนกล่าวต่อไปในตาเชื่อมจับอยู่กับขอบฟ้านอกหน้าต่างกระท่อมกับสีขาวของใบกังหันลมกลางนาและฝูงนกซึ่งถลาร่อนรับลมอยู่เหนือลำคลอง โลกสำหรับเราต่อไปเนี้ยหมายถึงคุณกับผมเท่านั้นมันอาจจะเต็มไปด้วยความขรุขระเต็มไปด้วยความทุรกันดารทรมานขมขื่นปวดร้าวว่างเปล่าและก็ว้าเหวเป็นโลกที่แหลกสลายเหลือแต่ซากของความฝันร้ายละเมอเพ้อพกของอดีตแต่จากสิ่งเหล่านี้เราจะพยายามสร้างโลกใหม่ของเราขึ้นอย่างดีที่สุดที่จะดีได้สำหรับที่เราจะอยู่ต่อไปรักใคร่และก็มีความสุขจนกว่าชีวิตจะถึงที่สุด ตลอดเวลาเหล่านี้ไม่มีใครเลยจะได้เอ่ยถึงนามบุคคลใดๆที่เกี่ยวพันอยู่กับชีวิตทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์แต่รู้อยู่แก่ใจด้วยกันว่านามเหล่านั้นธำรงอัชราตลอดจนคุณพ่อคุณแม่ของหล่อนและเขามีแต่จะจี้จุดความรู้สึกผิดชอบให้กระอักกระอ่วนยิ่งขึ้น นเรนพูดถึงนครสวรรค์ความเป็นอยู่ภูมิประเทศและผู้คนที่นั่น บ้านคุณน้าอยู่ที่สะพานดำห่างไกลออกมาจากตลาดปากน้ำโพที่พลุกพล่านจอแจ เขาบอกเราจะไปอยู่กันที่นั่นคุณน้ามีบ้านเล็กๆอยู่อีกหลังหนึ่งในบริเวณเดียวกันท่านเป็นม่ายไม่มีลูกเต้าหรือว่าใครที่จะต้องกังวลลำพังเราสองคนยังไงเสียก็คงไม่รังเกียจความจริงน่ะผมเป็นหลานคนเดียวที่ท่านรักเหมือนลูกและถ้าเป็นไปได้ผมจะเปิดสำนักงานทนายความฉะนั้นเรื่องอาชีพไม่ต้องกังวลอะไรคุณทนชีวิตอย่างนั้นได้หรือไม่ภัคคินี และหญิงสาวด้วยสีหน้าซึ่งเลื่อนลอยก็ก้มศีรษะในตารีเหมือนจะหลับ พี่ใหญ่จะเป็นอย่างไรหล่อนคิดอาธำรงจะเป็นอย่างไรทุกคนที่อยู่หลังจะว่าอย่างไร จากจิรเวชไปอยู่สวนทุ่งวัวแล่นเพียงแต่เปลี่ยนชีวิตใหม่ จากไปครั้งนี้เป็นการก้าวพ้นจากโลกไปทั้งโลกชั่วกาลอวสาน ผมรู้ว่าคุณพักจะทนได้ นเรนลูบแขนหล่อนเบาๆพลางถอนใจ ชั่วระยะหนึ่งความใหม่ของสถานที่ความทรงจำถึงความหลังอาจจะทำให้วุ่นวายใจไปได้บ้างแต่เมื่อเวลานานไปเราก็คงจะลืมเสียได้และใครๆทุกคนเขาก็จะลืมเราเข้าใจไหมคุณพักเราจะเป็นบุคคลที่โลกลืมเขาหัวเราะเบาๆแล้วก็นิ่งเงียบไปครู่ใหญ่ๆภัคคินีรู้ดีว่าเขารู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ใครๆจะลืมได้ง่ายๆแผลที่หัวใจไม่ใช่จะรักษากันได้ด้วยเวลาเสมอไปอย่างน้อยที่สุดธำรงก็ไม่ใช่ผู้ชายเช่นนั้นหล่อนแน่แก่ใจว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายเช่นนั้น อัชราก็เหมือนกันการสัพยอกของนเรศด้วยความหมายจะให้เป็นการปลอบใจลงท้ายก็เพียงแต่จะเป็นเครื่องสะกิดความรู้สึกผิดชอบขึ้นมาอีกทั้งหล่อนและเขา ประสาทอันอ่อนไหวของชายหนุ่มสำนึกได้จากการเคลื่อนไหวของหล่อนจากร่างซีดสะท้านและจากแก้มที่เย็นเฉียบขึ้นมาโดยฉับพลันเขาเปลี่ยนเรื่องทันที ทุกคนที่นั่นมีใจโอบอ้อมอารีไม่มีใครจะสนใจว่าเพื่อนบ้านเป็นใครมาแต่ไหนและก็มีความเป็นอยู่ยังไงตราบใดที่เราดีต่อเขานครสวรรค์จะเป็นสวรรค์ของเราคุณและผมต่อไป แสงแดดที่ลับหายไปจากขอบฟ้าอากาศที่เริ่มเย็นขึ้นพร้อมกับความขมุกขมัวที่หว่านเข้ามาในกระท่อมเตือนภัคคินีให้ผละจากอกเขาลุกขึ้นแต่งตัวด้วยสีหน้าอันสงบ พร้อมเมื่อไหร่คุณพักอย่าลืมส่งข่าวให้ผมรู้นเรนบอกเดินเข้าไปหาหล่อนค่ะพร้อมเมื่อไหร่ดิฉันจะส่งข่าวให้คุณทราบหญิงสาวตอบจัดผมที่ยุ่งเสียใหม่กระจกบานเล็กที่ฝาห้องขัดแตะส่องให้หล่อนเห็นริมฝีปากนั้นอีกริมฝีปากที่กลับช้ำขึ้นมาเหมือนที่เห็นในกระจกห้องน้ำเมื่อตอนเช้าเพียงแต่คราวนี้หล่อนรู้ดีว่าจะกลบรอยพิรุธเหล่านั้นอย่างไร ทำใจดีๆไว้จนกว่าเวลาจะมาถึง นเรนบอกอีกโอบหล่อนไว้ในอ้อมแขน ไม่มีอะไรในโลกนี้จะสำคัญเท่ากับความรักของเรา เขาจูบหล่อนเป็นครั้งสุดท้ายอย่างอาลัยอาวรณ์ก่อนที่จะเยี่ยมหน้าออกไปกวาดสายตาแลดูในรอบบริเวณแล้วก็เปิดประตูออก